กัดแล้วครับ อยู่แล้ว กัดแล้วครับ อยู่แล้วครับ อยู่อีกแล้วครับ ดูปลาเขี้ยวมันยังเลี้ยวมากัดนะครับ โอ้สุดยอดสุดยอด หมายเดียวนะครับ2 แต้ม สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับ วันอาทิตย์ อัปเดตครับขาประจำ โอเค แต่วันนี้ ไปดูกันว่าจะมีกี่แต้ม หายากเหลือเกินหมายคนก็เยอะด้วย สวัสดีนะครับ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยกว่าจะหาหมายได้นะครับ น้ำเสีย นี่จะได้ มีแต้มบอมาเบิ่งกันเด้อแบบนี้ ครับ น้ำเสียมันนะครับพี่น้อง นี่เหยื่อที่ใส่ก็จะเป็นเหยื่อน้อย คือเก่าแล้วครับ น้ำร่องไหลเลย กันแล้วครับ อยู่แล้วครับ แต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรกมาแล้ว ครับ เหยี่ยวน้อยคือเก่าฝุ่นนะครับการของฝุ่น สุดยอด ปลาเขี้ยวมันยังเลี้ยวมากัด ดูอีกแล้วครับ ดูอีกแล้วใสสวยด้วยฮะ เด่น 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 ใส่โล ใส่โลครับใส่โล มาอีกแล้ว อุ้ยใสสวยด้วย กัดกลางน้ำเลยนะครับ ฮะกัดกลางน้ำเลยนะครับ อุ้ยเกือบหลุด ติดเงี้ยงเดียว นี่นะครับ ปลาเขี้ยวมันยังเลี้ยวมากัดนะครับ ว้าวสุดยอดสุดยอด หมายเดียวนะครับสองแต้ม สุดยอดครับ หมูแต้มต่อไป เราไปดูใต้สะพานกัน น้ำนิ่งๆอย่างเงี้ยน่ามีตัว กัดแล้วนะฮะกัดแล้ว โอ้ยหลุด หลุดไปตัวนึงฮะตัวเล็กนะครับปล่อยมันไป สวัสดีแฟนคลับหน่อยดิ
ครับ
ตาบอลนะครับ อันนี้ฮะ
แต้มเดียวครับแต้มหนึ่งนะครับแต้มหนึ่ง
หนึ่งแต้มแล้วมาตามหลังมา มาแล้วครับ แต้มที่3นะครับก็จะเป็นเหยี่ยวน้อย สีส้มเหมือนเดิม โอเค ฮะ เสียดายตัวเมื่อกี้ถ่ายคลิปไม่ทันนะครับ ได้แต้มหนึ่ง หาแต้มที่4นะครับ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ อยู่แล้ว อยู่นะครับมาแล้ว แต้มที่5นะครับ เอ๊ะแต้มที่4แต้มที่4เห็นช็อตกัดเปล่าไม่รู้เมื่อกี้ แต้มที่4มาแล้ว เคี้ยวๆอย่างเดียวไม่กัดนะครับ สุดจริงขอบอก ครับผมแต้มที่5มาอีกแล้วนะครับ ที่เหลือก็เป็นเหยี่ยวน้อยเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ หาแต้มต่อไป ขึ้นมาแล้วนะครับ1แต้ม แต้มที่เท่าไหร่ โชว์ปลาเนี่ย
จะหลุดอยู่แล้วเนี่ย
นะไม่เป็นไรยกเลยนะ ที่ใช้เป็น
เป็ดครับผม
เป็ดควีนบันดารินนะครับโอ้สีดำ
รู้เรื่อง
สุดยอด ครับครับน้าอึ่ง โอเคตีย้อนไปย้อนมานะครับ สุดยอดสุดยอด
คุยกับบอลเสร็จพอดีแม่ครัวก็มา
ครับกินข้าวพักเที่ยงร้านเดิม มากับพี่บ้า คนที่สองไม่มาอันนี้น้าอึ่งนะครับ
ไม่เอาวันนี้มันยังไม่มีใครกินข้าวสักคนแล้วนะครับ
ยังไม่มีใครแห้วนะครับวันนี้ปลดล็อกกันทุกคนแล้ว ฮะ แล้วเด่นกี่แต้ม สองเลยเหรอ นี่ก็ยังไม่เที่ยงนะครับก็11 โมงพากันหิวข้าว ร้านเดิมก๋วยเตี๋ยวไก่
สวัสดีครับก็ วันนี้มาออกหมายกับน้าโหน่งนะครับคลองหลังบ้านน้าโหน่งก็ยังพอมีตัวอยู่นะครับ นี่ครับ ตันโลเลยครับตัวนี้ โอ้น้าโหน่งน้าบอลแล้วก็น้าอึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แต้มที่3ครับ
โอ้โหโคตรโหดเลย ฮะ
เป็ดวินเมนดาริน
ไม่ต้องหันหัวมานะ พอแล้ว เดี๋ยว โลกสวยมาคอมเมนต์โอเคครับ
อยู่ครับจะหลุดแล้วเลย
เอ้ยเวลาสิถ่ายคลิป บอกกัดจักเทีย ฮะ วัดยังไงก็อยู่นะครับ แต้มที่6ครับ เหยี่ยวน้อย เข้าสองขอเลยฮะ ว้าวหลุดไปแล้วเมื่อกี้ เหยี่ยวน้อย นะฮะ ไม่เคี้ยวยิงแล้วมากัด ยอด การตีกลับบ้านนะครับ นะ ไม่ใช่ ขโมยปลานะเด่นโอ้โห มาขโมยปลาทางนะเด่นนะ ครับเอานะเด่นก็ได้3ตัวแล้วครับวันนี้ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ6 5 11 11 10 4 15 15ตัวมั้งโอเคครับ นักเรียนครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดี
บ๊ายบายสวัสดีครับเจอกันใหม่
ชวนประจำอ่ะ
ก็ออกแล้ว นะครับ วันนี้นะครับ
แล้วผมไม่ปฏิเสธพี่สาวผมนี่ผมไปอยู่เฉยก็นะ
ก็ อยู่กับน้าเด่นกี่ตัว4ตัว3หรือ4 4สิ4น้าบอลได้กี่ตัว5
ผมได้ตัวเดียว
5น้า
นะอีกหนึ่ง
หนึ่งได้ 1ตัว
หลุดไปอีกหนึ่ง
นะครับผมก็ได้6ตัว โอเควันนี้ก็แค่นี้ก็นะครับ เจอกันที่หน้า